กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอยี่สิบสองล้อพาเพลินนะฮะ เมื่อวานน้ำท่วมนะครับตรงนี้น้ำปิงขึ้นมานะมันฝนตกหนักนะเขตแถวบริเวณนี้ท่วมหมดเลยแล้วทีนี้ทรายไม่ได้ดูดนะฮะ ตอนเนี้ยทรายที่มีก็เอายากนะครับรถพ่วงเข้าไม่ได้คือผมต้องทอยขึ้นไปข้างบนก่อนนะแล้วค่อยตัก เดี๋ยวทอยเผื่อวันพรุ่งนี้เลยนะที่นี่เขาให้ทอยได้นะแต่ไม่รู้มันจะจมไหมเมื่อกี้หกล้อพ่วงจมไปคันหนึ่งแล้วนะตรงนี้ เอามากลับรถตรงนี้ดูนะเพจไหมจมไหม วันนี้ทอยทรายนะไม่มีอะไรมากนะฮะ ผมไม่จมนะของผมอะหวังว่านะ เราคือเป็นที่ถมใหม่แล้วเดินเข้ามาในน้ำเนี่ย ผม <laughs> เอออันตรายว่ะ กลัวมันจมนะฮะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่างนี้จมแน่เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อน รรู้สึกว่ามันซุด ซุดขวานะฮะ เดี๋ยวตั้งลำใหม่ก่อน ถ้ายังใส่ให้เต็มแล้วออกตัวนี่จมแน่นอนนะฮะ นี่นี่ต้องเบี่ยงซ้าย รู้ทันทีเลยว่าเมื่อกี้มันเอียงขวานะฮะ อ่าทางซ้ายนี่จะแน่นหน่อย โอเคพี่ต้อย จัดเลย ต้อยตักให้นะ นี่เมื่อกี้ถอยมาตรงนี้เป็นไงล้อยุบไปขนาดยังไม่ได้ใส่ของนะท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวออกนี้ไปก็รู้นะฮะ ทอยไปไว้สักสองลำ สามลำเลยก็ได้เผื่อวันพรุ่งนี้ด้วย มันต้องทอยแล้วแหละท่านผู้ชมเว้ยถ้าไม่ทอยก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไม่ได้ทรายอีกนะครับ คือมาเรื่องของเรื่องคือน้ำตรงนี้ที่จริงเมื่อวานเป็นน้ำหมดเลยนะ วันนี้ดูดได้แล้วนะครับ อืมแล้วเขาถมเข้ามาใหม่เป็นหินถมเนี่ยอืม มันก็เลยอันตรายหน่อย แล้วเข้ามาทั้งพ่วงอ่ะมันจะออกยากนะมันจะมาจมตรงเนี้ย รถเทรลเลอร์รถอะไรมาจมตรงเนี้ย <laughs> เอารอดู เดี๋ยวทอยใช้นะ ให้เต็มกล่องมาเลยเอาให้มันเต็ม กล่องไปเลย ใส่แม่งเต็มกล่องเลยพี่ เอาสดๆมันเลย <laughs> ไหนๆก็ทอยแล้วเอาให้คุ้มนะ ใส่แม่งเต็มกล่องเลยสวดกล่องเลย กลับมาใช้วิชาเดิมนะวิชาแบกนะ เมื่อก่อนแบกโอ้ยได้เงินเยอะเดี๋ยวนี้แบกไม่ได้ คนนั้นลูกพ่อไม่ได้แบกนานแล้ว แต่ติดหล่มนี่ฮาเลยนะ รถคันนั้นเขาก็น่าจะรอทอยไม่รู้ทอยได้ไหมแต่หกล้อพ่วงคันนั้นนะเขาจะเข้ามาเอายังไงเนี่ย เอออ่ะเต็มแล้วเหรอ พอแล้วเหรอพี่ต้อย โอ้ย เล่งไปเล่งไปเล่งไปอุ้ยตรงนี้หนืดหนืด เอาแล้วจมแล้ว โอ้สบาย เหลือๆนะแรง <laughs> โอ้ภรรยาโทรมาแป๊บนึง พี่เขา ต้องถอยเข้าไปนะแล้วออกมามันจะจมนะฮะ ต้องบอกให้เขาก่อน ตัวถอยยาวเข้าไปได้ก่อน ถอยยาวเข้าไปเลย มันจะนืดน้อยหนึ่งตอนออกมาได้ไปได้กับแมคโครดันเอา คือเมื่อกี้เขาเขามาเมื่อเช้าแล้วเขาติดหล่มนะล้อหน้าเขาจมหมดเลยนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเราเราถอยเข้าไปก่อน <laughs> ทอยไว้ไปไว้คือจองเหมือนกับว่าเราทอยไว้เนี่ยจองเป็นของเราเลยพรุ่งนี้มาก็เป็นของเรานะครับเขาก็ไม่ยุ่งนะเพราะมันจะมีป้ายปักชื่อเราไว้นะที่นี่ ให้ทำแบบนี้ได้นะครับ วิชาวิชาถอยทอยนะ <laughs> ผมจะกองไว้ตรงนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวโทรหาเสมียน ชื่อชิดเกินไปนะเดี๋ยวก่อน เราจะไปดำตรงนู้นเอา อ่ะดำตรงนี้แหละอ่ะ บอกให้ใส่เยอะๆพี่ต้อยแหม สองเที่ยวได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะสองเที่ยวน่าจะได้นะ ต้องรอคันนั้นใส่ให้เต็ม อย่าไปติดหลบนะเพื่อนเข้าไปข้างในนั้นน่ะ เรากองไว้ตรงนั้น เออพอ พอเดี๋ยวนี่ไอ้ทอยทรายกำเดียวพอเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรารอเข้าไปทอยนะ จากตรงนี้ ลงไปดูกัน รถพ่วงคันนั้นจะออกได้ไหม ก็หน้าตัวจะเข้าได้ก่อนอ่ะ นอกจากคือแมคโครดันอ่ะ แมคโครต้องดันตัวตลอดทางเลยนะ ถ้าเหลือสิบล้อมันยังจมแล้วฮะ เนี่ยยังมาซื้อเอาตำบลเอาที่เขาทอยไปไว้น่ะ ที่หกล้อทอยไปไว้ฮะน่ะ มันแปลงแบบร้อยเดียวไปได้จะมันยังนี่เสี่ยงนะเนี่ย
อ้อนแหละ โดนด่าหัวน่ะ
นี่เสี่ยงนะเนี่ยถ้าตัวเข้าไปเอาเหลือยังขี้จมมันแหละ
อ่าเอาหลายพูดดีกว่าเว้ยอ่ะ
รอปุ้นอยู่ดีกว่า
เออ
ปุ้นยังแต่นี่ตะกี้ตะกี้มีกล่องกันได้จะเป็นห่วงเบาขนาด
เอาไว้
ตะกี้อ่ะ
โอ้ยก็ไปไหว้โบเนี่ยเนี่ยฮะเนาะอันบานั้นแปลกใจกันเนาะ
แปลงตางเหลือรถตักยังยุบมันขอมันข้อตะกี้อ่ะ อันนั้นรถตักยังโจมนะกะ ตัวไปรอปุ้นด้วยได้จะมาได้ หรือว่าจะรอหรือว่าจะลองใส่นี่เอาลูกไปใส่ปุ้นแม่ใส่นี่ก็ได้หรอน่ะ
นั่นไง
เอาลูกไปจองไว้ปุ้นก่อนได้เลยลูกไปจองไว้ปุ้นก่อนแล้วตัดหัวเพ่ก็ได้หรอ
โอ้หัว
ก็จะลองเสี่ยงเข้าไป ลองเสี่ยงก่อนก็ได้เหรอ
ดีเฮ้ย
แต่ถ้าว่าเอาหางเอาปุ้นแล้วก็หัวมันเอานี่ก็เข้าเข้าท่าอยู่ แต่ก็ว่าจะลองถอยเข้ามาก่อนก็ได้แล้วก็เดียวอ่ะ
ถ้าก็รอใส่พูดหนึ่งแม่ลูกดีกว่าไม่ได้น้ำไม่ได้ยันพร้อมเดียวกัน
เออตาน่ะ
ไอ้อีนี่มันกระเดียม
ก็ว่าตัวจะลองเสี่ยงถอยเข้ามา ถอยเข้าเราจะลองเสี่ยงถอยเข้ามาก่อน ผ่านเหมือนนะ <laughs> มันเหมือน
เข้าวันนั้นผมออกมาได้มันโดนน้ำเห็นรอบนี่กะ
อ๋อ เดี๋ยวรอดูคันนี้ออกมาก่อนนะหกล้อนี่เขาก็ไม่กล้าเข้านะขนาดผมยืนมันยังยุบเลยเนี่ยดูดิ เป็นที่ลอยน้ำนะ เดี๋ยวผมค่อยถอยเข้ามา ต้อยดันไอ้ต้อยดันเลย มันต้องดันเลยนะครับมันฝืนไม่ได้นะครับมันจมแล้ว มันไม่เหมือนจมเปอะจมโคลนนะมันเป็นทรายล้อมันหมุนฟรีนะครับแรงเหลือแต่ว่าล้อหมุนฟรีนะครับ แรงหมดแล้วแรงหมดแล้วไอ้ต้อยดัน ไอ้ต้อยดันเลย เคยแรงเหลือ เอากันนั้นไปนู่นละ <laughs>
ก็ พ่อกับแม่นี่
น่า <laughs> หัวหัวลากนี่มาถ้าถามมาได้แน่นอน ไอ้น้องอันแต่กี้แล้วเตรียมมันไปใส่ให้เจ้าไม่ได้แล้วนะ
เออนั่นน่ะแกบอกผมไปก่อนว่ะ
ตีไปเอาปุ้นมาแต่กี้มันจะได้ไหมเจ้าล่ะ ไปเราถอยเข้าไป ต้องไปทางซ้ายนะทางขวาเนี่ยมันจะจมเยอะกว่านะ เราเบี่ยงออกซ้ายไปนะ โอกาสจมมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รถเดี่ยวไม่มีปัญหาหรอกนะ จมก็ดันนะ ง่ายๆ ไอ้ต้อย สวดเลยเด้อ ยี่สิบบาท เดี๋ยวข้าเอาไปให้แก เอาเยอะๆเลยนะพี่ต้อย เอาเยอะๆไปเลย คอยสักสองสามเที่ยวนะฮะ เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกที หกล้อนั้นมาแย่งทอยซะแล้ว คลิปนี้ทอยทรายอย่างเดียวนะ <laughs> เข้าไปตรงนู้นไปเอาทรายถมนะแต่คงจะเข้าไปยากละทางน่าจะตัดขาดถูกตัดขาดจาก น้ำที่ท่วมไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอหกล้อคันนั้นเขาทอยออกมาก่อน อันนั้นเขามารับจ้างทอยให้ป้านะครับอืม ติดแล้วติดแล้วรถผมติดแล้วนะ โอเค ลงมาได้ มันจะได้แค่แค่ลำนี้ลำสุดท้ายแล้วนะ อีกลำน่าจะไม่ได้แล้วนะ น้องมินได้จองทรายตังบนท่านนะเจ้าทรายที่อยู่ข้างแม่โคน่ะที่หกล้อถอยไปอ่ะเดี๋ยวเที่ยวนี้
เจ้า
ไอ้จะซื้อเอาเที่ยวนะเอาที่บนท่านไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ค่อยมาเอาที่ไอ้ถอยเนาะ
ได้ค่ะ
โอเคครับค่ะ
โอ
<coughs> ต้องรีบจองก่อนนะเดี๋ยวไม่ทันคนอื่น <laughs> ไม่ได้อะทรายไม่ต้องแย่งกันนะต้องใช้หัวนิดหน่อยนะ ไม่งั้นแย่งกันตาย นี่ใหญ่ แน่ลงทุนเดินแมคโครมาเลยได้พี่ต้อยนะ <laughs> สุดสุดจริงๆเลยพี่ต้อยเลย เฮ้ย ทรายไม่ค่อยสวยนะครับช่วงนี้แต่มันจำเป็นต้องได้เอาแล้วนะฮะ เพราะทรายไม่ค่อยมีเท่าไหร่ รอ เต็มแล้ว เที่ยวนี้หมดแค่เที่ยวนี้แล้วนะครับ จบแล้วนะฮะ เพราะมันได้ผมทอยไปเนี่ยสามเที่ยวนะฮะ ที่ทอยไปนี่นะ <coughs> สามเที่ยวนะที่ทอยไป รถคันนั้นเขาจะทำอะไร จะทอยทรายเหมือนกันเหรอ สามเที่ยวพอละเพราะว่ามันใส่มาเยอะนะ โอ้พี่น้องจากจังหวัดเลยนะฮะ เขาจะทอยทรายเหมือนกันหรือเปล่า คงต้องทอย คือถ้าไม่ทอยแบบนี้ก็ไม่ได้นะทรายแม่งก็ดำนะไม่ค่อยสวย อืม พอละสามเที่ยวจบแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอากองนี้นะฮะ จบแล้ว ครับ สายถมเหรอ สายถมข้างนอกนั่นก็มีนะ เมื่อกี้ถามเสมียนยัง ข้างนอกก็มี เนี่ยที่เทเลอร์ไปใส่มาเนี่ย เมื่อกี้เอาวนไปเอาข้างนอกตรงปากทางไหนป่ะเออเออเออ เขาจะเอาสายถมนะ <laughs> ที่จริงเมื่อก่อนมันใส่แค่ข้างล่างนะแต่มันไม่มีแล้วนะ โอ้โหสาย โอ้ยดำปีเชียวแต่มันต้องเอาแล้วไม่เอาไม่ได้อะไปส่วนแล้วก็ เกี่ยวหางแล้วก็ใส่ทรายไปไม่ทากัน นะ โอ้จะค่อยไปล้างข้างนอกแล้วนี่พวกนี้ เดี๋ยวไปเกี่ยวหางก่อน เกี่ยวหางจบภารกิจ คลิปนี้นะฮะ คือหรือเปล่า เอ้ย我要塞盐นะเด้อ
เอาอันนี้อันนี้โทรขึ้นมาอ่ะ
เอออันนี้ทอยมากล่องไว้นี่ไปไหนเอาไว้พวก แต่เดี๋ยวอย่าเอานี่ที่ก่อนนะ
เดี๋ยวตอนนี้ก่อน
อืม ก็ว่าใหญ่ดีวะ
อันนี้สายใครหรอ
ทรายผ่ายบอกโอ้โหรถหกล้อมันทอยมาไว้อ่ะ
เอาร้อนร้อนร้อน
เออฮ่าฮ่าหกล้อถอยมานะ
เอาร้อนร้อน
อ๋อโอเค ต่อห่างกัน เป็นการต่อหางที่เบี้ยวนะครับมันต้องถอยแบบเบี้ยวๆนะ ไปเกี่ยวหางก่อน จบแล้วนะครับภารกิจในวันนี้ทอยทรายขึ้นมากองไว้ เพื่อวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ คงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ